นี่กำลังจะออกไปกันครับไป Where we going?
To Rapperswil.
Rapperswil ไปเที่ยวกันล่องเรือประมาณ How long? 2 hour?
I think about 2.5 hours.
2.5 hour โอเค ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งครับพี่น้องกับเรือลำนี้ โอเค ไปกันเลย สวัสดีครับอ่ะวันนี้สิพาไปล่องเรือในซูริกนะครับล่องเรือกันนี่แหละครับอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ตึกนี้เลยครับนี่ไปล่องเรือกันพี่น้อง อากาศวันนี้ก็ครึมๆเย็นๆนะครับ จากฝนตกเมื่อวานนี่แหละคนน่ะนั่นครึมๆอยู่แต่ว่าแดดออกก็เย็นๆเป็นคนขี้ฮ้อนก็เลยบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวคือเพิ่นครับ <coughs> ไปเลาะเที่ยวเบิงเมืองกันรอบๆเมืองนี่แหละครับไปนี่เกษตรกรมันปลูกผักสวนครัวไว้กินเองครับ ในตัวเมืองซูริกเลย อันนี้ก็ต้นองุ่นโอ้สวยงามครับ มาทัวร์รอบๆผู้คนหลากหลายมากพี่น้อง เขาวันอาทิตย์เขามาเที่ยวกัน
Paradeplatz.
ปลาเดพัส
Where all the banks are, you know, UBS.
เขตนี้เป็นเขตธนาคารนะครับเนี่ยธนาคารหลายหลายธนาคารมารวมกัน ประมาณนี้ครับนี่ยางไปขึ้นเรือกันพี่น้องนี่เลยครับโอ้คนขึ้นเรือหลายครับ ไปข้ามถนนไปเลย ไปขึ้นเรือกันครับ เรือลำนี้นะครับที่พาเข้าไปโอ้คนหลายหลายเต็มเรือเลยครับ นี่เลยไปลงเรือกันเลยครับ พี่น้อง สถานที่ไปครับลาเปอร์สวีนี่เลยครับ นี่คือเครื่องจักรเรือของเรือครับ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ นี่เลย ใหญ่มากพี่น้องระบบทำงานของเครื่องจักรเรือนี่เลยครับบรรยากาศกำลังจะไปลูกเรือกับมิสเตอร์ฮันและ <laughs> ฮัน What do you feel? อ่าฮะโอเคนี่กำลังจะออกไปกันครับไป Where we going?
To Rapperswil.
Rapperswil ไปเที่ยวกันล่องเรือประมาณ How long? 2 hour?
I think about 2.5 hours.
2.5 hour โอเค ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งครับพี่น้องกับเรือลำนี้ โอเค ไปกันเลย ออกไปแล้วครับ ชมวิวรอบซูริกในสวิตเซอร์แลนด์ ไปเรือครับ ไปเลย รอบๆ บ้านเมืองเขาสวยงามครับพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นสบาย อือฮึสำหรับคนขี่หนาวนี่ก็หนาวคักครับ ตอนนี้แดดออกทั้งลมประมาณ11องศาครับ สายน้ำใสจนเขียวเย็นสบายเลยพี่น้อง เป็นเมืองที่น่าอยู่ดีพี่น้อง เมืองบาดผู้คน เทิงภูเขามันจะถึงเด้อแพงคักแพงแน่พี่น้อง It's really beautiful in here, Switzerland. Boy with the bird. Okay. หนาวอยู่พี่น้อง อากาศเย็นแล้วทั้งลมมา ทั้งน้ำหนาวมันหนาวแต่ก็หนาวบ่หลายเด้ครับสำหรับนี่ก็หนาวธรรมดาปกติเลย ผู้คนก็หลายๆอยู่เต็มเรือเต็มลำเรือเลยครับ มาเห็นไหมนี่พาไปเบิ่งด้านหลังครับ อยู่ในเรือก็มีร้านอาหาร ให้กินน้ำ บ้านผู้คนลมแห้งเลยนะครับ มันจะอาจจะพัดแบบจกโยกจกโยกนะ บ้านผู้คนน่าอยู่มาก สวยงามไปเลย ฮะ ตอนนี้เริ่มจอดรับคนแล้วครับ นี่ครับมาจอดรับคนอากาศเย็นทั้งหนาวทั้งร้อนพี่น้องก็ร่วมกันกลับบ้านไปแล้วอย่าว่ากันเด้อ นี่ มารับผู้คนเลยเนี่ย นี่ครับ คนถ่าขึ้นเรือน้ำกัน คนลงกับมีครับ คนขึ้นกับมี อยู่ตรงนี้เลยครับ <laughs> น้ำ ปุ่ม รอคนขึ้นเรือครับ เสร็จแล้วซิดออกแน่ ไปต่อ อันนี้ครับมันก็จะเอาแนวรับคนขึ้นอีกขึ้นเรืออีกรอบหนึ่งครับ บุ้มบุ้มแน่เสร็จเรียบร้อยปะออกเดินทางกันต่อ อีกสถานีหนึ่งครับ กำลังจะมาจอดครับ ลมแรงหนาวอีหลี นี่กำลังจะมาหับคนแล้วครับ คนรอถ่ายอยู่ หลายสถานีครับ ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับ ทริปนี้ไปรอบเมืองซูริกแล้วก็ กลับมาในซูริกคือเก่าครับ นี่ เพิ่นบอกว่าสัญญาณอย่างนี้อยู่ หม่องท่าเรือนะครับนะสัญญาณหน่อยเนี่ยไฟเหลืองๆสิเพิ่นว่าพายุหรือฝนกำลังสิมาครับก็อีหลีครับลมแฮงอีหลีขาเรือบ่ได้ออกเด้นี่ หมู่บ้านเขาสงบเงียบน่าดูจริงๆครับ น่าอยู่มาก สะอาดสะอาดเด้อพี่น้องเด้อเมืองเขา อีกหนึ่งสถานีครับผม มาแล้ว บรรยากาศดีสุดๆ
Nein, was ihr könnt machen ist, du hast ja heute online
นี่คืออีกสถานีหนึ่งคนก็ขึ้นถ่า
einen Account erstellen und alle Nummern vom Geschäft hinterlegen.
รอครับ
Ja. Du kannst auf den Account auch ganz viele Nummern hinterlegen. Und du kannst auch drauffahren und wieder abfahren.
ฮอริเคน สุด แบกเรือก็จะตีน้ำเหมือนเดิมครับผม คือฝนสิมาแล้วครับพี่น้อง หิวข้าวแล้วพี่น้อง มาหาได้กินข้าวกัน เขาไม่ได้เหือกันพี่น้อง หิวข้าวหลาย หิวข้าวกันเบิดทุกคนเลยยังไปกินข้าวเช้ากันปะเนี่ย ไปกินข้าวกันก่อน อาหารบนเรือมาแล้วครับ โอเค กินกันเลยยุดดี้ and มิสฮันลูดฟิชี่หิวคนอาหารแต่ละคน ไปกินข้าวกันครับพี่น้อง ไม่เมืองจะจอดแล้วครับ จะจอดเมืองเก่าเมืองโบราณเลยครับส่วนตรงนี้ พี่น้อง แล้วก็ จะลงตรงนี้แล้วครับ สุด สถานี โอเคครับ ผมก็จะปิดคลิปนี้แล้วครับ ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ เรือไปนิ่มมากครับ ผมและมิสเตอร์ฮันและยุดดี้ครับ ว่าทริปนี้พา ไปก็ละครับบ๊ายบายครับทริปหน้าพาไปเที่ยวใหม่